ปิด สี่ เหตุผลทำไมต้องเลือกใช้โต๊ะทำงานผู้บริหาร แล้วโต๊ะทำงานผู้บริหารแตกต่างจากโต๊ะทำงานทั่วไปอย่างไร โต๊ะทำงานผู้บริหารเรียกได้ว่าเป็นโต๊ะทำงานที่ตอบโจทย์การใช้งานของแท้เลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ขนาดพื้นที่ของโต๊ะค่ะที่กว้างนะคะ อย่างรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นกอรี่ค่ะ กว้างถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ สามารถวางสิ่งของได้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ เอกสารจะเยอะแค่ไหนก็หมดห่วงได้เลย ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับเอกสารหรือของสำคัญนะคะได้มากๆเลย ภาพรวมทั้งหมดนะคะ มีดีไซน์ที่เรียบหรูสวยงามทันสมัย แต่เจ้าโต๊ะทำงานรุ่นกอรี่นี้นะคะ ไม่ได้เหมาะแต่กับผู้บริหารเพียงอย่างเดียวนะคะ คนทำงานทั่วไปก็สามารถใช้ได้ โดยเฉพาะคนที่ทำงาน work from home ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะสำหรับใครที่ชอบการรีวิวแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่องทางของสระบุรีเฟอร์นิเจอร์ไว้ด้วยนะคะ และแพงขอแอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าที่ร้านสระบุรีเฟอร์นิเจอร์นะคะ ไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนได้ เลือกเฟอร์นิเจอร์ได้ทั้งร้านเลยนะคะ มีบัตรประชาชนเพียงใบเดียวก็สามารถผ่อนสินค้าร้านเราได้แล้ว ชอบใช่ไหมชอบเลย